ค่ะ สวัสดี
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับ
คน
สวัสดี
เขมราฐนะคะทายดีตีสัสๆคนเขมราฐเนาะ
ครับผม ครับ
ให้ต่องวดเลยเนาะค่ะ
ครับผมครับพอตอนงวดเลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
แต่จะสิบได้ทำมู
ค่ะ ก็คือของเดือนสกาวก็ได้ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ที่ช่องสายฟ้ากับช่องเดือนสกาวมามือนี้เนาะ แล้วก็ของแม่แหล่ก็ได้ลงไปเป็นคนที่คนแรก
ครับ
แล้วก็มามือนี้ก็ของเป็นของอันเดือนสกาวแล้วก็แม่แหล่แล้วก็มา
ครับ
คนที่บัดนี้ก็จะมาคนเขมราฐเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
อ่าหวัดดีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหา ปากกาจดก่อน นะฮะ นะฮะ
ส่วนล่างก็ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ
ลงต่ำๆ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ลงเท่านี้นะ
ปล่อย
ค่ะ
ครับ
ลงต่ำๆ
งวดนี้นะครับ ได้แล้วครับ
ต่ำอีก ค่ะ
งวดนี้ จะไม่ติดบนล่างนะครับเด้อ
ติดบนล่างที่ค่ะ
ติดบนล่างเลยครับ
บนล่างได้
มาเดินดีตลอด
ค่ะ
บ่บนตารางบ่ล่างกับบนนี่แหละครับ
โอ้ค่ะ
มาตลอดเลย
ค่ะ เขาขึ้นนิด ค่ะ
ครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
งวดที่สิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันเข่างวดนี้ก็ได้ งวดที่สิบเจ็ดเลย
บ่ต้องยับ
บ่ได้ยับ
ตกหนัก งวดนี้ติดหนึ่งติดสองติดสาม
ติดหนึ่ง
ครับ
ติดสอง
สอง
ติดสาม
ครับ
ค่ะ เลขติดบนบนล่างเลย
สวัสดี เก็บบนหลังเลยครับ ตัวเราคนเพิ่นเอาไปวิ่งเพิ่นก็ ก็ได้เนี่ยอยู่ เราน้องหันก็ได้
บ่ได้แบบนี้มาเนี่ย ต้องสิ ค่ะ
สัญญาณบ่ค่อยดีครับ
โอ้ค่ะ เอ็น จับคู่ปะ
บ่ครับบ่บ่บ่จับครับมันมันสิฟ้า <laughs> เพราะว่าผมมัน บ่จับกูจักเทื่อนะครับเจเดือน
เอาคือบ่จับคู่ให้เนี่ย
มัน มัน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 บ่ค่อย มันบ่ได้ดอกเจเดือนมันจับไปแล้วหลายงวดมันบ่ได้ครับ
ค่ะ
เอาแต่แค่ติดบนล่างนี่แหละครับผม
สิบเจ็ดงวดแล้วเนาะ
แมนแมนเขางวดที่มาในสิบเจ็ดแหละ ที่เดี๋ยวก็
ค่ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆละ
ค่ะ
ว่าอยู่ที่ซ้อนใด
คนก็ให้ ตามหาตามหาอยู่คือกัน น่าจะอยู่ในคอมเมนต์
ครับ ครับผม
ค่ะ
บ่มีได้สามตัวมีสิบถึงหวยเด้อเจ็ดเดือนนี่
โอ้
เพราะว่ามันก็โดนเติบแล้วเนาะแต่ค่าผมมันเฮ็ดมานี่มันก็มามาเดินดีมาตลอดเลย
ค่ะ
นี่เถื่อมาบนมาลาง มันบ่ค่อยพลาด
รับประกันบ่รับประกันบ่รับประกันบ่
ยังไงจักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
โอ้เต็มตัวนี้รับประกันเต็มร้อยตัวนี้ไหม
บ่เต็มล้านคือหมู่ได้ครับ
ว้ามันก็มีมันก็สำร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นละ
เต็มร้อย ครับผม บ่ถึงล้านคือหมู่กันดอกครับผม
ค่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะแต่ว่า เลขติดนี่คือ
ครับ
สิบเจ็ดงวดซ้อนนะยังไม่เคยหลุดเคยพลาดเลย
ครับครับงวดที่สิบหกงวดที่สิบเจ็ดนี่นะครับ
งวดนี้งวดที่
มันยังบ่หลุดเลย
ค่ะป้าด แม่นอยู่ให้เฮายามใดดีกัน บ่มาตัวหนึงก็มาสองตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ คือบทล่างนี่เฮาสามารถมีตัวเด็ดๆเด็ดๆดีๆเฮาจับใส่เลยได้บ่
แม่นแต่ว่าผมบอกเดือนเจ็ดเดือนว่าให้จับใส่ให้หาตัวจับใส่ตัวเด็ดตัวเดียวนั่นคือเอาเอาซ้ำนี่พ่อนะ
ค่ะ
มันก็สิบ่หลายตัวนะครับ
ค่ะสรุปแล้วเฮาต้องไปหาคนที่ก็เจ้าแม่นๆเนาะ
แม่น
อาจารย์เซียนที่เฮาไปเดินสายหาเลขน่ะเนาะ
ครับผม
ว่าเพิ่นใดเพิ่นแม่นเฮาก็จับใส่กันเลยมันก็คือบ่ยากนะแต่ว่าเขาแน่นอนนะนะเตี้ย
ครับมันมามันเดินดีมากนี่มันผมผิดมากมันบ่เคยพลาดบ่ค่อยพลาดเลย
ค่ะอืม แต่ว่าจับคู่นี่บ่ได้
ถือว่า ครับถือว่ามันก็ใส่ได้อยู่เลยครับเพราะว่ามันก็ สิบหกงวดแล้วเนาะแต่ครับผมบ่ได้เดือนเนาะบ่ได้ลงให้
ค่ะแม่นแม่นแม่น
มีลงให้ก็สองงวดเนาะครับเนาะตัวที่สามแล้วเนาะ
อะ ค่ะอันนี้มาก่อน มันเป็นคนที่สามเนาะ จิว่า
ครับผม
เอาเลขคนอื่นมาบอกคือจังใด
อยู่ผมก็ยากมาตลอด
<laughs> ค่ะตัวเลขก็คือกันนะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ผมมาคิดเจเดือนว่าหัน
ว่า
อาจารย์ได้ก่อนเจเดือน
อาจจะ
อาจารย์หนังเพิ่นอยู่อันนั้นท่านใดก่อนที่สะเกตบอก
แม่น
เพิ่นเพิ่นอะไรสามมาเป็นบอกกันล่ะ
แม่นจังว่าโอ้แบบ <laughs> ครั้งแรกของเฮาดิแต่ว่า
ผมมา อ่าปั่นไฟแรกแล้วแต่ว่าผมว่าเพิ่นจับแสงผมมันกันนะ
ค่ะ
ลองเบิ่ง บ่ลองหลายบ่เล่นหลายนะครับลองซ้ำหนึงนี่ล่ะจะจอดแน่
อืมถ้าเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่น สิให้ตัวใดงวดนี่
ครับครับ
ค่ะ
ฟังใส่ ก็มาใส่หาสามหกสามเจ็ดสามมันว่าจีเดียนของผมถึงผมนะหาหกเจ็ดผมหันนอ
ค่ะ
ผมว่าใส่ร่องเบิ่งกันหน้ามันมันกับบ่เขานะมันของผมมันเขาอยู่ทั้งเพิ่นบ่เขา
แมนแมนของเพิ่นบ่เข้าเสียดายอยู่
ครับ ครับผมก็เบิ่งคลิปอยู่
ค่ะเลขตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานั่นล่ะ
ธรรมดาแหละครับบ่ว่ากันละม่วนมัน
เนาะ แม่นเดี๋ยวเว้าให้กันนะฮะ
ครับ
เพิ่นก็เบิ่งเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางกันล่ะ
ผมก็มาจับใส่ของผมนั่นละลองเบิ่ง
เนาะแม่นอยู่
ครับ
ก็อยู่ที่ดวงอีกแหละแต่ว่าก็คือนี่ล่ะสามไม่มีสามตัวนี้ ไม่ถูก
บ่มีสิทธิ์ถึกบ่มีสิทธิ์ถึกหวยได้เจียเดียว
แม่นบ่แสดงว่าคนเฮ็ดนี่ต้องแบบ คัดแล้วคัดเก่งมาแล้ว
ครับก็กันกองมาเนี่ย
ค่ะ
หลายเติบ
ค่ะ
แต่ว่าก็ มันเดือดดีมากนี่ก็จะแบ่งปันนั่นแหละแต่ว่าผมมันเข้ามาหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่ามันแบ่งปัน
ค่ะ อ่ะตามนี้ก็แล้วกัน
ครับผมมันว่าสิมากับจังคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ มีหยังเพิ่มเติมก็โทรมาบอกในเด้อ
ครับครับแต่ว่า รถตองวดเนี่ยมันสิบ่ลืมบ่ละเจเดือน
ก็ไอ้ลืมบ่ลืมก็เดี๋ยวหนูสิสรุปให้เพิ่นอีกทีหนึงดอก
ครับผมผมก็บ่ได้ย้ำมันนะ
ค่ะสิ ค่ะ ก็สิสรุปให้ดอกเพราะว่าหนึ่งน่ะคันบ่ได้ย้ำบ่ได้หยังเดี๋ยว
ครับผม
หนูสิ หาเวลา มาย้ำให้ เอฟ ซี ดอกช่วงนี้กำลังเริ่มทำงานให้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็สิได้เห็นตัวเลขก็สิบ่ขาดหายไปจากช่องดอกแม่นปล่อยก่อนปล่อยช้าก็สิปล่อยแทบทุกมื้อ
ครับ
ปล่อยทุกมื้อให้เห็นเพราะว่าสิเฮ็ดรูปแบบใหม่
ครับ
ค่ะ สิได้บ่ได้ลืมตัวเลขของเฮาเนาะบ่ค่อยว่าโอ้ปล่อยแตะโดนแล้วแม่ลืมจังซี่นะ เดี๋ยว
แม่นแม่น
เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดตัวเลขแบบใหม่เฮ็ด เฮ็ดแบบใหม่นะ
ครับครับครับ
ให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นได้เห็นท่วงมานำว่าเป็นจังไดเป็นจังไดให้เห็นอยู่ในรายการอยู่ตลอดจังซี่นะ
ครับ
ค่ะเอา
ก็อย่างเป็นมีโสเวลาน้ำแบ่งปันน้ำล่ะครับผม
แม่นค่ะแม่น ถือบ่ทั้งหัน
บอลผมก็บ่ค่อยปานใดหรอกครับมิตรว่าให้ตัวเลขไปก็บ่ได้ค่อยเล่นปานใดครับผม มิแต่ให้ตัวเลขไปครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ เอาพอดี เอฟ ซี เพิ่นถามหาพอดี โทรมา
ครับครับครับ
ค่ะอ่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้สำหรับเลขคนเขมราฐนะคะ วิ่งบนล่างหนึ่งสองสามงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดเพิ่นว่าถ้าว่ามีสามตัวนี้บ่มีสิทธิ์ถูกนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้การที่ไต่เตือนขึ้นไปเนาะก็จะไปเห็นของเลขของเดือนสกาว และก็เลขของแม่แหล่และก็เลขของคนเขมราฐต่อไปก็สิได้เห็นทุกคลิปเพราะว่าไปทำงานไสก็สิได้ เห็นตัวเลขแนวทาง ทุกช่องทาง บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ใดนะคะเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดรูปแบบใหม่ให้ เอฟ ซี ซอยเบิ่งในเด้อซอยแง่งเดือนสกาวนำในเด้อค่ะเด้อ นะคะ อ่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ